กราบสวัสดีท่านด้วยผมชื่อหรือการสมาชิกของเรเนจ้ากับตอนนี้ในเกม League of Legends ครับผมเดี๋ยวจะไปหาห้องกันเลยเดี๋ยวเจอห้องแล้วตัดคลิปผมตัดคลิปแป๊ะ
อืม
ๆตัดคลิปกลับมาครับผมแอะเลือกตัวละครกันดีกว่า
อืม เอ้ยเขาว่ามันเล่นง่ายนะออง
อันนี้ก็แล้วแต่มึงเลยนะครับผมวันนี้จะมาเล่น Kindred
Never one.
Never one without the other ผมก็ทำลง Kindred ไว้ แต่ไม่สมบูรณ์
ง่ายนะ ฮะ
ฮะ
โอเค ว่ามันเล่นง่ายนะ
ก็แล้วแต่ใจของเธอ อืม
กูเปลี่ยนก็ได้
เราจะลองใช้รูน Kindred ครับผม นี่ซื้อซื้อนี่บัตร Kindred bundle มี skin แกไปด้วยกันอ่ะเขาว่าแกเล่นรักเหอะ
ฮะ
เขาว่าแกเล่นรักเหอะ
เออ
โอ้จีเหรอ
กูจะเล่นอาลี
จริงจังปะเนี่ย ตัดคลิปแป๊บ เจอกันตอนโหลดครับผม ตัดคลิปกลับมาผมนี่น่าเลือกตัวละครโหลดตัวละครครับผม มึงโดนประจานลง channel แน่ๆและไมค์กูแม่งยิ่งดังๆอยู่ อ้าว
แม่งมันเสียงนกหวีด เสียงอีเวนเน่ด้วย
Shadow Fire Kindred ไวกา วูกอง
ของ
ด็อกเตอร์
ดีอาร์มันโด
ด็อกเตอร์มันโด
ลีดีเมตและเวน
Redeemed
ยาสุโอ
Ribbon Yasuo
ลา
Lux โอ้ โอ้แหลกใช้ได้เลยเนี่ย โอ้ ถ้าคลิปกูโดนลิขสิทธิ์นะริว
Never one.
เพลงอะไรเขาจะรู้เปล่า
Without the other.
เล่นบน อีสัตว์เล่นบนครับ Never one without the other เอ๊ะ Kindred เนี่ย เป็นสิ่งมีชีวิต
ทำไมเกาะแปลกๆโอเคตะกี้เห็นเกาะจมพื้น
How does hunger feel?
ไวก้าน่ารักเดี๋ยวซื้อมาเล่นบ้าง
Always there. Chasing is the best game in the world, and I always win.
กูสามารถกว่ามึงเยอะริว
I'm hungry.
แล้วใครคิดถูกกันล่ะ
Hungry. I'm bored. Chase, chase, chase.
You get it now. I'll give you a running start.
Not that it will help.
เฮ้ยเสียงหัวเราะเสียงหัวเราะแหลมโคตรน่ารักพอเหอะริว
แต่ว่า เออว่าน่ารักดีแต่ของเขาล่ะ คุณพ่อแม่หมดไหนลองพร้อมกันดิสามสองหนึ่ง
Water.
Tears.
มาเถอะ
ด้วยความที่เรา render คลิป part แรกไปด้วยนะฮะ หรือตบอีรักดิ กูหมั่นไส้มัน
ใครหมันไส้กว่ากันน้องคิดดู เกือบโดนละตะกี้โดนหรือไม่โดนวะ
โดน
จากเลือดไปแล้ว คงจะแค้นเขาเหมือนกันแหละ ไม่รู้ละเจอคนที่เล่นด้วยเล่นตัวเดียวกันแล้วหมั่นไส้
Its heart beats fast now.
กาก
It knows.
ปัญญามีแค่นั้นแหละมัน
เดี๋ยวนี้เราอัดคลิปอยู่นะใจเย็น ตะกี้จะวิ่งไปไหน
Else else
กล้าหรอกเหรอ อื้อหือรวดเร็วเฉียบขาดและว่องไว
สแตทหนึ่งครับผม ยิงแรงขึ้นครับผม
เฉียบขาด เวลหนึ่งก็ฆ่าแล้วเนาะ
เวลสองเวลสองเวลสอง ยังไงครับผมไม่เข็ดแล้วครับผม
เอามึงจะไม่ให้ไม่มันปาหรือไง
จากฟาร์มไหมครับผม
กอดป้อมเลยนะพวกมึง
ทำไมก่อนรู้นะครับจะเป็นยังไง ยิงป้อมแม่งดิ else
Live and learn
เล่นเล่นกูได้ skill สาวครับผมความน่ากลัวกูจะเพิ่มเท่าตัวครับผม
ถอยไปเดี๋ยวนี้
ริวกูเกลียดมันวะ
กูหมั่นไส้เลยแหละ
<laughs> โอ้ยกระตุกเล็กน้อยถึงปานกลางถึงมากถึงมากที่สุด
ออกมาล็อกกลับไม่โกง
ริวไม่มีรูนฮะ
Wolf chases what does not willingly go.
เพราะริวไม่รู้ ว่ารูนคืออะไร ต่อไป
รู้แต่ว่าเก็บตังค์ซื้อฮีโร่ให้ได้เยอะๆก่อนของแกมีฮีโร่เยอะยังอ่ะเออไม่ใช่ฮีโร่แชมเปี้ยน ฮะ แกแชมเปี้ยนเยอะยังอ่อง
ก็ใช้ก็พอใช้ได้นะแต่เขาว่ารูนสำคัญกว่า
ประมาณกี่ตัว
ก็สิบยี่สิบกว่าตัวหลิวหลังมันดิกูรำคาญละ
เขาว่าเขาได้ประมาณสักสิบตัวแล้วค่อยซื้อรูน เพราะว่าก็เล่นเก่งอยู่แล้วอะ
Follow the tracks.
โถอีสัตว์ ดอกเอ้ย กูเกลียดมันเร็ว
กูหมั่นไส้มันกูบอกแล้ว
สนองนี้แม่งดิ
กดอะไรก็กดตามกูอีนี่อ่ะ
อ้าวอีสัตว์พุ่งมา
ขอโทษล็อกผิดตัว
All life is temporary.
สแตทกูเด้งครับผม มาสิ ลองเรียกกูสิ
มาซีดี ไม่โดน
ฮะ จริงจังวะเนี่ย
เข้ามา แฟดหนีกันเลยทีเดียว
แอลส์ ถอยดีกว่า
มึงควรจะกลับบ้าน ไม่ก็ได้อันตีนะ มันจะสะใจกว่านี้เป็นเท่า
How long will we be together?
สองตัวพร้อมกันเป็นอะไรที่ฟินมาก
Forevermore.
อืม
ไอ้หือหลบได้โคตรเทคนิค
ไม่ใช่เทคนิคหรอก
มันโง่
ดบเพียวๆเลย กูรับแม่งไม่ได้แรงเลยแหละ อืมตะกี้นะถ้าโดนนะ เป็นศพ
กลับบ้านแป๊บเดี๋ยวมาใหม่นะคะที่รัก
ผมจะได้เสียกับมึงตอนไหนกลับไปเลยไป
กูบอกมัน
อ๋อ
เพ้อนั่นเราอะ
จ้าจ้า
ออกดูดเลือดมาก่อนครับผม
ล็อกหน่อย แบบนี่มันล็อกคอร์ปอเรชั่น
เนี่ยไม่เป็นกูอยู่ก็งี้แหละ
หายแล้ว ไม่อยู่แล้วถ้าเป็นหมาหมูนะมึง
<laughs> เดี๋ยวมาละไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวมาแล้วมาแล้ว
ฝังไว้ก่อนเถอะ
Means we are the Legion.
ตายหาแล้ว
จะจะตายแล้วยังฆ่าได้ เก่งเกินไปแล้วมึงอะ เล่นหลังไม่แล้วไม่เก่งอย่างนี้
หลอกไม่นี่อีเหี้ยแจก
โอ้ยอะไรวะ
กูพอดีเป็นคนที่ขึ้นกล้องอะจ้ะ ลืมไปแม่งวิ่งเร็ว ตะกี้ดูตัวไอพีแม่งวิ่งมาจะถึงหน้าปอมมึงแล้ว
เกลียดมัน ว่ะ
Fear makes the chase more fun.
ยืนนิ่งทำไม อืมยืนนิ่ง
โอ้โคตรแรงอ่ะ
มันอัพโหลดทำไมวะ ไม่ได้ช่วยอะไรมากมายเพราะยังไงก็ตายอยู่ดี
มัน มันรู้แหละว่าจะตายมันเลยต้องอัพ ฆ่าแม่งดิ else
<laughs>
else พอก่อนพอก่อนพอก่อน
โอ้มันมันมันค่อนข้างโหดจะร้าย โหดจะร้าย
ได้เตี๋ยนะ
ได้อันติก่อนนะยังไม่ได้อันติเลย
วาดปะ ได้ตีเร็วๆสิเร็ว
ผมอยากได้ใจจะขาด
แล้วก็ปล่อยเลี้ยวฟาร์มครับผม มินเนี่ยนไม่ไหลมาถึงเรา ได้ตีเร็วๆดิเร็วอยากฆ่ามันอยากได้ stat เพิ่มแล้ว
Peacefully they go.
Hungry we fall.
ใหญ่กูได้ตีเลยเคส
ไม่เป็นไรกูถ้ากูถ้ามันขึ้นกู assist กูได้ stat เหมือนเดิม
ก็ตีมันก่อนดิ
else else
ได้แล้วท่ามหาปลัย กีฬาโดนนี่ตายบอกเลยคอมโบนี้
เอาไป ไม่กู assist ก่อนวะ
กูก็บอกเลยกูก็บอกแล้วเขาได้คอมโบนี้ตายเลยแล้วอ่ะ
ก็ไม่บอกกูไง
The only
เร็วชิบหายเลยมึงไม่โหดร้ายเก็บ
is to never live.
stat แบบ
กูก็บอกแล้วแล้วกูได้มันจะตายในคอมโบเดียว
ก็ยังไม่บอกกูว่าจะเอามึงก็
ไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนี้หรอ ยังไม่ทันได้สั่งเสีย
ให้กูแตะตัวมันก่อนก็ไม่ได้
โอกาสมาไม่โอกาสมามีไม่เยอะ
กูไม่โคตรถึกกับปกติกูยิงโคตรแรง stat สามครับผม
หมาหมูอีกแล้วไม่ใช่หมาหมูหรอกอยู่ คนเดียวแล้วทำกลาง
ขอให้กูแตะตัวมันได้ก่อนได้ไหม
Shall we, dear wolf?
ไม่เป็นไรมึง รอกูไว้
Face you there.
รอกู mark เสร็จก่อนสิ
ไม่ได้คิดจะฆ่าสักหน่อยมานาหมดอยู่
มึงมันปีศาจ
อีรักรักหายไปไหนรักรักหาย
งอน ก็ออกเกมแล้วมั้ง
ไปยิน เอ เอฟ เค ทำใจที่บ้าน
มาแล้วมาแล้ว
นี่ไงมาละทำใจได้ละ
ไม่เอามินเนี่ยนเข้าใจปะ
เหยียบให้ประจานตอนเล่นบิดแค่ ไม่ เอออ๋อ
I am.
ขอบคุณมาก ดีมากเอ๊บ
มันเอาออกจากวงได้ไงวะ
อ๋อไม่หรอกกูออกเอง ไม่เป็นไรถือว่าทำดีแต่ว่ากูเผลอเดินออกเดิน
คุ้มไหมเนี่ยติกูเซฟมึงคนเดียวเนี่ย ฮะ
ผมผมผม แมน วิ่งด้วยความเร็วแสง
All things linger.
In our shadow.
พลังงานสูง
เห็นกูมีคนเดียวอย่างนี้อย่าคิดว่ามึงจะซ่ากับกูได้นะ
ออกโฮมออกโฮมการ์ดแป๊บเดียววิ่งมาถึงป้อมสอง
อ้าว
เห็นเลือดเลยเว้นเต็มอย่างนี้อย่าคิดว่ามันจะถึกนะคะ กดทุกอย่างที่แม่งมีอ่ะ
ถวายตีสมันดิ
ไม่แรงพอไม่แรงพอบอกเลย
อืม มาอีลักแป๊บ
หัวเราะกูคิกคิกกระซี่ตอนนี้ ไปไหนละ ว่าจะคีเอสแล้วล่ะแต่ให้ให้ไปน่ะ ไม่อุตส่าห์เข้าไปเนี่ยขนาดนั้นขนาดนั้น ไอเว้นไหน
และรักไม่สูสีหนึ่งละ
ตะกี้กูเห็นเหมือนจะเห็นไรเว้นอยู่กลาง
รักไม่สูสีหนึ่งแล้วเร็วสงสารมันไหม นี่ไง
พบกับเพลงอะไรก็ไม่รู้ของรักกำลังหาอยู่
ได้เบดออฟรูนคิงมาอยู่ในตูด
Forged in a land unwelcome to us.
นี่ออกโฮมการแล้วจะวิ่งในบ้าน เร็วขึ้นนะ
แล้วไปแจกมันจนเกิดไปเร็วฆ่าเอนั้นกันเวน ไปฆ่าเวนกัน ไอ้เกมมันออก
อีเวน
เก็บมันออกเฮอริเคน
ชื่อก็บอกแล้วว่าอีเวน
เฮอริ
ปากหวานดิ
Tomorrow is a hope, never a promise.
อ่ะตามข้ามมาสิทีนี้ รู้สึกว่ามันจะเยอะมากแบบ
กลัวอะไรล่ะ
I smell
อะไรก็ไม่รู้ใสๆจะบวกกันแล้ว อุ้ยวายุไม่โดน อ่ะ
โอ้หมากูกัดแรงเว้ยโทษที
I wonder how they see me.
Ashes on war.
เออเออเวนเวนอยู่ข้างหลัง
สองนิดมันดู สนองนิดมันดู
เมื่อกี้แหลกไม่งั้นได้ฆ่าแล้วเชอะ
สแตทกูครับอย่ายุ่งครับ
ดูไรเว่นสิ ก็อันตีแรงกว่านี้นะ
อะ
เอ๊ะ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 ไงดีนะ ไงดีนะเอาไงดีนะเอาอืมครับ
All will know us.
เมื่อกี้มันกดโล่ทันหรือว่ามันยังไง
กดโล่กดโล่ โล่รักษาชีวิตของมันไว้
มึงตายแทนแล้วกันนะ
All who run are mine.
โดนอีกคอมโบหนึ่งตายอ่ะรักไม่กลับบ้านจริงเหรอ
จัดหน้าดีกว่ามาจัดหน้าละเตรียมโดน
บอกว่าไม่กลับ บ้าน
None can hide.
จริงเหรอ
Though many try.
แอล อ้าวโฮเดกาโจโฮเดกาโจเหรอ
มึงเอากูไม่เอา
โอ้ยป้อมยิงแม่งแรงชิบหายเลย สอดโอ เฮ้ย
ไวก้าไวก้าลูกแม่เข้าไปอยู่ ในวงเลยทุกคน
Savor life's closing act. There is no one.
วิ่งเอาวิ่ง
โอ้ยแหลก แหลกว่ะ ช่วยเพื่อนดิ
ไวก้าวิ่งลูกวิ่ง
วิ่งเฮียอะไรฆ่ามันดิ
เออ อุ้ยดูเลือดอีนี่สีหน้าอันตีใส่จริง
Are you here, dear wolf?
จัดการเลย
ๆกดไปแล้วอ่ะ
I am, little lamb.
Are you sad?
I am.
What does it feel like?
เพื่อนมันก็คงติ๊กบอกให้ถอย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 
No cue.
ขำ
เวนไลกาโคตรแรงอ่ะเอ้ยไม่ใช่ไลกาเวนกา โอ้
เวนก้า
<laughs> มึงชื่ออะไรวะ
ไวก้า อีนั่นมันจะอันติใส่กูแล้ว กลับกลับกลับ
ไวก้ายำส้มสายชูปะ นั่นเวเนก้ากูขอโทษ
ไม่รู้จัก
วิเนก้าน้ำส้มสายชูไงอีสัตว์
ไม่เคยกินเคยกินเออ
ใครทำอะไร ใครทำอะไรมึง
นั่นนั่นนั่น กลางมันจะ มันจะกระทำชำเราเห็นพายุไว้นั่น
Beauty fades. That is why it is beautiful.
ฆ่ามันดิยากอะไรวะ
พักกดอันตินี่ตายหานะโอเค
นักกวนตีนี่ตายหาเลยนะ
ไม่ใช่มันที่ตายกูนี่
<laughs> อ๋อเหรอ
Can't wait for them to flee.
จะเข้าไปเอาไงดีวะ
ไม่ก็ดูตรงกลางสิ โอ้ my god ดูสิอืม
อุ๊บ
อุ๊บ
And everywhere Lamb went.
Wolf was sure to follow.
ขอแล้ว ขอควาได้คิวเลยได้ไหม
โอ้โหมึงละ
อ๋อ เค เอส กูทำไมเนี่ย
เอะโทษ
ไม่อยากให้กูควาด้าเหรอ
ขอโทษ นึกว่ามึงตายไปแล้ว
แหมได้ที่ triple kill เมื่อกี้นี่ใคร
เอาตะกี้ เอาตะกี้ขึ้นหัวรักมึงมึงไม่ได้ตายเหรอ
Those who run from death
ไม่
เผื่อรักตายนะ
ฝั่งมันเกือบจะตาย
stood still in life.
ฝั่งมันน่ะที่ตาย
เอาเหรอ
ดูสิสีเทาอยู่น่ะ
แล้วกูตกใจเอารักตายเออกูว่านึกว่าตายจะได้ฆ่าต่อ
ได้ควาด้าคิวไม่งั้นเป็น ตาอืม
Bits of them stick in my claws.
อืมรู้สึกไม่เป็นไรอันติโดนหมุนก็ฟินมากมาย ดูหูคองซี
ฆ่ามาดิ ทีเดียวเอง
ดูสองตัวสองตัวนั้นไม่ทันไม่ทันแต่อีเนี้ยทันเปล่าโอเค
โอ้
อู่คองมึงจะรีบทำพ่อง
เนี่ยตายเนี่ยอุ้ยไม่ตายวะ อ้าว
อุ้ยดูอีนั่นมันวาร์ปวาร์ปรอดตีนมาก มันอยู่ในระยะกูสิเว้ยมันกล้าใจเอ้า
อะ
นี่มันหมัดเทพเจ้า
แกมันปีศาจ
The time for talk.
ฆ่าตัวตายเหรอครับ
แต่หน้าทำอะไรไม่ได้ อยากจะฆ่าใจจะขาดอีเนี่ย
เอาแม่งดีบอนอเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว เอ๊ะเดี๋ยวนะ
อะไร
เอ๊ะเดี๋ยวนะ
เออ
ไม่ตาย
มันโด
Wolf is sure to follow.
เออ ไม่ตายไหมล่ะมึง จะอ้อมไปข่มขืนมัน เออ จะเอาความมั่นใจมาจากไหน
There are so many ways to die. Go, wolf!
Else Else
หลังครูเดาอยู่ใจเย็น Not the day จะตายแล้วจะตายแล้วก็กลับสิอีสัตว์
เสียดายเลยเนี่ย
Not day เอ้า
เอ้านิว
ไม่เป็นไรที่อันติทิปเปิลคิวไปแล้ว แต่ครูเดานานสัตว์
มันวาร์ปว่ะมันวาร์ปว่ะอย่าให้มันได้วาร์ปนั่นแหละ ทางที่ดีนะฮะเราควรเล่นถ้าเราเล่น Kindred นะฮะควรออก Blade of Ruined King กับ Bloodthirster ให้เร็วที่สุดนะ
อุ้ยดูเวก้าวิ่งดิตุ๊บตุ๊บตุ๊บตุ้งเหน่งตุ้งเหน่งตุ้งเหน่ง เวก้าหมายเลขสองกำลังไป
กลัวเฮอริ เคนมาแล้วกูฟาร์มสบายแล้ว
They laugh and dance.
stat เจ็ดแล้ววะ
แต่เจ็บแล้วหลอดยิงแรงไหมไหนลองยิงลูกไก่ลูกกาให้ตี
ลูกไก่อะ
Those who dread us grant us the most power.
โอ้ my god คนร้ายแบบนี้
ปัก
เสียงแม่งนาวได้แม่งแล้ว เอาตีมังกรเลยไหม
สองพันเจ็ดอะ เดี๋ยวเดี๋ยวโซโล่บารอนให้ดู
อย่ามึงเอามังกรก่อน
มังกรโซโล่
มันโดมาเพื่อเราจะเอามังกรเลยล่ะ เอาแม่งเอาเองละโอ้กูยืนดูเฉยๆก็ได้ ไม่เห็นต้องออกกำลังเลย ไม่เห็นเราไม่จำเป็นจะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดูความตกใจทำให้เราว่าว ไม่ใช่ตัวมันอยู่ข้างหลังกูเนี่ย เอาความมั่นใจมาจากไหนที่จะฆ่ากู
แอสซิดหมดเลย
เป็นไงล่ะ นี่เอาความมั่นใจมาถึงไมเทิร์นที่จะฆ่ามึง เอาสิเอาสิเอาไงเอาไง อืมอืมอืมเออเอาเดี๋ยว
ขอชีวิตมึงแล้วกัน
ยังไม่ทันได้กดอันตีตายก่อนแล้วอ่ะคืออะไร คืออะไร
None can hide.
คือเรา
คืออะไร ยังไม่ทันกดอันตีตายก่อนอันตีกูฟอส คือที่ คราวหน้าเลยนะไม่ต้องเตือนกำลังแต่ไอเนี่ย เปลืองมานานนิดหน่อย อัพยังไม่ทันกด skill สามดูน โถทำไมพวกเธออ่อนอย่างนี้
เออ
Now, Wolf.
กูขอเถอะตัวเนี้ย
นี่ก็บางเป็นปลากระป๋องเลย
เออให้กูเถอะ
นี่ก็บางเป็นปลากระป๋องเลยแบบ ดูแม่งยิง
มามามาดิ มาดิ
ดูแม่งยิงยาซูโอะ
มาดิ มึงจะยังไงล่ะ โอ้สี่ศูนย์จีจี
ยอมกันเลยทีเดียวค่ะ
อ่าน่าสำหรับวันนี้แล้วขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะขอรับ สวัสดีครับผม see you again.
รู้สึกว่า